แล้วสอนว่าอย่าไว้ใจมนุษย์ มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนด ถึงเขาวังพันเกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คดเหมือนหนึ่งในน้ำใจคน มนุษย์นี้ที่มักอยู่สองสถาน บิดามารดารักมันเป็นผล ที่พึ่งพึ่งได้เมื่อคราวคน เกิดเป็นคนคิดเห็นจึงเจรจา
มาเพื่อน ข้างหลัง ขอเปลี่ยนมุมกล้องหน่อย ขยับไม่ได้เลย
ปลาปลาจะไปไหนไปให้ข้าจับจะดีๆนี่แน่ นี่แน่ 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 นี่แน่
เจ้าสุดสาคร
จ๋า
อย่ามัวแต่เล่นแกล้งปลามาหาข้าเถิด
เจ้าค่ะเดี๋ยวไปฝากไว้ก่อนนะพวกปลาเดี๋ยววันหน้าข้ามาจับใหม่ ไปแล้วนะ
อะไรอย่างนี้สมัติว่าไหมใช่ใช่ใช่ดีนะพญาปลาเนี่ยไม่งั้นฉันร่วงแน่ ใช่ ไปพวกเรากลับบ้านกันเถอะไปกลับบ้านเร็วเร็วเร็วสุดสาครเมื่อโตขึ้นก็มีร่างกายแข็งแรงจนกระทั่งอายุได้3 ขวบก็เชี่ยวชาญทั้งเวทมนต์และคาถาวิชาล่องหน
จนวันหนึ่งสุดสาครได้ออกไปเล่นน้ำกับฝูงปลาและฝูงมัจฉาเช่นเคย และได้พบกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่ง
มานี่มันกรแล้ว
แปลกชะมัดให้ข้าจับไว้ดีๆหยุดนะ
สุดสาครพยายามจับม้านิลมังกรจนพลบค่ำก็ยังจับไม่ได้จึงได้ พระฤาษีท่านจึงเสกหวายและสอนมนต์วิเศษจึงทำให้สุดสาครจับม้านิลมังกรได้
ทำไงดีวะหมาเนี่ย
นะข้าได้หวายพิเศษมาแล้ว หยุดนะข้าได้หวายพิเศษมาแล้ววันนี้แกไม่รอดแน่ โอ้ แง่เก่งนะน้องคนอะไรไม่รู้เก่งนะเด้อ เนี่ยนี่มันเจ้าตา นี่ก็มา
และพระเจ้าตาก็ได้ตั้งชื่อให้กับม้าตัวนี้ว่าม้านิลมังกร ณ ถ้ำพำนักของฤๅษี
มาทั้งสอง
นี่แหละสุดสาคร
ว่าไงจ๊ะพระเจ้าตา
ข้ามีของจะให้
อะไรเหรอจ๊ะพระเจ้าตา
ที่แม่เจ้ามอบไว้ อยู่ไหนวะ
ข้าจะรีบตามหายาเพื่อของวิเศษและม้านิลมังกร ณ เกาะแห่งหนึ่ง มีภูตผีปีศาจมากมาย สุดสาครเดินทางมาถึงก็โดนผีต่างๆโจมตี
ไม่รู้เหมือนกัน
โอละเฮโอ ละตะวันอะไรไม่มากจ๋า
หลังจากต่อสู้กับผีแล้วก็ได้เดินทางมาถึงเมืองการะเวก สุดสาครได้เจอกับชีเปลือย เมื่อชีเปลือยเห็นไม้เท้าวิเศษ และม้านิลมังกร ก็นึกอยากได้ จึงออกอุบายว่าจะสอนมนต์วิเศษเพื่อตามหาพ่อให้สุดสาคร
เจ้าจะไปไหน ข้าชื่อสุสาคร ข้าจะไปตามหาพ่อ
อ๋อ เดี๋ยวข้าจะสอนมนต์ให้ไหม
ก็ดีนะ
พรุ่งนี้เจ้าเจอพ่อแน่ ถ้างั้นตามข้ามาเลย ตรงนี้แหละ ตรงภูเขา ตามข้านะ นี่ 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 โอ้
อะไรของแกเนี่ย แกอยู่นิ่งๆสิ ฉันจะท่องคาถา
แค่นี้แหละ ทำได้ไหม
แค่นี้ง่ายจะตาย ใครๆก็ทำได้
งั้นเอาจริงเลยไหม
ได้จ้ะ
วางไม้เท้าตรงนี้ แล้วตามข้ามา แล้วทำแบบที่ข้าสอนเมื่อกี้ ได้เวลาแล้วแหละ ข้าจะผลักมันลงเหว
เมื่อสุดสาครอยู่ในอันตราย พระฤาษีจึงขี่รุ้งมาช่วยไว้และสอนหลาน
ขี่ลุง
อย่าไว้ใจมนุษย์มันแสนสุดลึกล้ำเหลือกำหนดเป็นเขาวัน เกี่ยวที่เลี้ยวรถ ก็ไม่คด ใน น้ำใจ คนเอ่ย ชีวิตนี้ที่รักอยู่สวงสถานบิดามารดารัก มักเป็นคนที่พึ่งมึงพึ่งได้ แต่กายตนเกิดเป็นคนคิดเห็น จึงเจรจา แม้ได้รับนักเล่า ช่างตอบให้รอบคอบคิดอ่านนะล้างนา รู้สิ่งใดไม่สู้ รู้วิชา รู้รักษาตัวรอดเป็นยอดดี เจ้าจงตามไปเอาไม่เท้าเถิดจะประเสริฐสมรักเป็นศักดิ์ศรี ขอจบคำสำแดงแจ้งคดี ลูกโยคีหายวับไปกับตา ขอบคุณค่ะ